ป๊าด อันนี้ก็คือ
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ มาพบมาพ้อกับสองสาวลาวมะนาวส้มคือเก่าเด้อจ้ะมื้อนี้ อ่า มื้อนี้มะนาวสิพาไปเบิ่งสวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านที่ปลูกบวบไว้เนาะจ้ะ บ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้นกับบวบมะนาวเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลย แบบบ่ได้ออกไปโดนอีหลีแล้วเนาะจ้ะพี่น้องก็สิออกไปเบิ่งว่าเกิดหยังขึ้น
สวนหลังบ้านเด้อจ้า ออกไปเลยจ้า ไปจ้ะไป สมบุกสมบันเด้อจ้ะ ระวังหลุมเด้อจ้ะเด้อ หกเนี่ยจักน้อยนะจ๊ะ ปีไก่อยู่ดอก หกเนี่ยจักน้อยนะจ๊ะมีต้นมะม่วงต้นหยังหลายๆอย่างเด้อเบิ่งเสียพี่น้องเบิ่งข้างล่าง หกเนี่ยจักหน่อยนะจ๊ะ จักมีอีหยังต่ออีหยัง เต็มไปเบิดเลยเนาะจ้ะ บ่ฮู้ว่าบวบก็สิเป็นแนวใดเนาะจ้ะพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง เบิ่งบวบในดูนี่ ตกตะลึงตึงตังเบิดเลย <laughs> เกิดอีหยังขึ้นกับบวบข่อยพี่น้อง เบิ่งแน่นะจ๊ะ <laughs> แก่เบิดเลยจ้า แก่เบิดเลยจ้ะพี่น้องเออบ่เหลือหยังเลยอ่ะโอ้โหย แล้วสิกินแนวใดล่ะบาดนี้จ้ะพี่น้องพุ่นนะ มันแก่แล้วมันสิกินได้บ่น้อพี่น้องเอ้ย อุตะ ป๊าดพุ่นนะ แก่เบิดเลยจ้าจะเป็นจักลูกนั่นจ้ะผู้ อยู่ในอันต้นหมากม่วงนะพี่น้องเอ้ยมีตั้งหลายลูกเลยบวบนะ แต่ละลูกนี่คือแบบสภาพกินบ่ได้แล้วเนาะจ้ะผู้ แก่เบิดเลยจ้ะ โอ้โถดหลายแห้งอะไรเนาะ บวบข่อยพี่น้องเอ้ยแก่เบิดเลยจ้า โหดหลายแห้งเนาะจ้ะพวกนี้ โอ้ยเฮ็ดได้เนาะปาดนี่ ไว้บ่เนาะจ้ะพี่น้อง สิได้เก็บลงมาเฮ็ดหยังเนาะเก็บลงมาเอาอันนั้นมานำพี่น้อง ปาด เบิ่งเด้อสิเอาสิเอาให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าสิเอาบวบให้พี่น้องเบิ่งโอ้ อู้ หักไปเลยอ่ะ นี่แหละสองลูกด้วยจ้ะ มีเรื่องกันนี่นะคะ นี่แต่สิเอาได้เนาะบาทนี้ คือมาแบบว่า แบบลูกเอิญ
เบิ่งแน่แล้วจ้ะพี่น้องลูกใหญ่ๆแล้วจ้ะ ทางพุ่นก็มีอีกลูกหนึ่งแล้วจ้ะ บวบเด้อจ้ะเด้อบวบ
สงสารเขากับสิบละ อู้อยู่กินพี่น้องเอ้ย เอาลงมาให้เบิดเลยจ้ะ เพราะว่า เอาไปไว้เฮ็ดแนวเด้อจ้ะเด้อ โอ้ อืม ตัวนี้ยังดำค่ะจะปลูกต่อได้เลยจ้ะ อันนี้ อันนี้โอ้โอ้มีหมากอ่อน มีหมากอ่อนนี่จ้ะ มีหมากอ่อนนี่จ้ะพี่น้องโอ้ตกแล้ว โอ้ ไม่ได้ โอ้ โอ้เฮียก็ตา นี่เด้อพี่น้อง จุดที่สองเลยจ้ะ อืม ว้าว นี่พี่น้อง สองลูกคนนี้นี่สามลูกสี่ลูก จ้ะ แก่หมดแล้วจ้า เอาลูกมาโบเบิร์ดเด้อจ้ะเด้อ ยังอีกเป็นสิบสิบหน่วยคุณเด้อจ้ะ ยังอีกเป็นสิบสิบลูกคุณเด้อจ้ายังโบเบิร์ดเด้อจ้า เพราะว่าเอาลงสำนีแหละ อันนี้นะคือแก่แล้วเอาในไปปลูกได้เลย อันนี้อ่อนอยู่เด้อจ้ะอันนี้ยังกินได้อยู่ยังอ่อนอยู่ หลายค่ะ บ่แม่นหมกฮุงเด้อจ้ะ ลักษณะก็สิคล้ายๆหมกฮุงเนาะแต่เบิ่งแล้วบ่แม่นหมกฮุงเด้อจ้ะ หมักบวบจ้ะบ่แม่นหมกฮุงสุกเด้อจ้ะบ่แม่นมะละกอสุกเด้อจ้ะเป็นบวบแก่ กะมีแต่ว่า สิเอาตัวนี้ไปใส่ไว้ใส่แกงหรือว่าผัดก็ได้เพราะว่าบวบนี่เป็นบวบพันธุ์ใหญ่เนาะจ้ะก็สิลูกใหญ่ แบบลูกใหญ่แห้งเลยเด้อจ้ะ อันนี้คือดำแล้ว อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือ ไปพี่น้อง สิเอาไปตาก ตากเอานี่เอาไว้ปลูกต่อนะจ๊ะพี่น้อง
สรุปที่ได้เด้อจ้ะได้หลายแฮงนะจ๊ะ เอาบ่ทันเบิดเด้อจ้ะเด้อเพราะว่ามันค่ำแล้วมื้อหน้าสิมาเอาใหม่เอาส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าหลายแฮงมีแต่ลูกใหญ่ๆเลยจ้า รอบๆข้างสวนกับพี่น้องเอ้ย มีอัน ต้นหมากม่วงมันเนาะ ต้นหมากม่วงมันหลายหลายเด้อจ้ะโอ้ หมากม่วงมันก็บ่ค่อยออกเนาะจ้ะเพราะว่ามันงำกันมันทีกันโพดมันงำก็เลยบ่ได้ออก บ่ได้ค่อยออกลูกดอกจ้า อันนี้ก็ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะจ้ะ ก็สิแบบตายแบบตายเหลืองไปเลยเนาะจ้ะอันนี้ก็สิเป็นบ่อบ่อเก็บน้ำ บ่อเก็บน้ำสิมีผักตบชวาเนาะจ้ะ แล้วก็สิแบบพูนไปทางพู้นก็สิเป็น ทางเข้าบ้านเด้อจ้าทางเข้าบ้าน หมากบวบยังหลายแฮงเนาะจ้ะแต่ยังเอาลงบ่เบิดดอกจ้ะ โอ้ ได้อีกส่ำนี้พี่น้องเอ๋ย เพิ่นจ้ะ ไปพี่น้อง กะ สิขอลำขอลาพี่น้องเนาะพี่น้อง ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ กะ ได้บวบเนาะได้หลายเติบอยู่จ้ะ ได้บักหลายลูกมีแต่ลูกใหญ่ๆเนาะจ้ะ กะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนสุขุสุขคนกดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยจ้า ขอกราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนนะจ้าพอกันคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องบ๊ายบายด้วยจ้าขอบคุณค่ะ